ประเด็นร้อนในวงการฟุตบอลถ้าพูดถึงทีมชาติไทยก็ต้องเป็นเรื่องราวของเอกนิษฐ์ปัญญาครับล่าสุดมีการแถลงออกมาว่าเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ครับขออนุญาตถอนตัวจากทีมชาติเนื่องจากอยากจะไปเล่น pre-season กับสโมสรอุระวะเรดนะครับแล้วก็สโมสรต้นสังกัดเนี่ยเพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชใหม่เจ้าตัวอยากจะลงเล่น pre-season เพื่อซื้อใจในการได้รับสัญญานะครับรวมถึงได้ลงเล่นเป็นตัวเลือกให้กับโค้ชคนใหม่ด้วยนะฮะเรื่องนี้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากครับแฟนบอลหลายคนมองว่านี่เป็นการที่บุ๊กเนี่ยเห็นแก่ตัวนะครับเลือกสโมสรให้มาก่อนทีมชาติแล้วก็นี่คือรายการสำคัญของทีมชาติไทยอย่างเอเชียนคัพ4 ปีมีครั้งเดียวทำไมนักเตะที่ได้รับโอกาสติดทีมชาติขนาดนี้เนี่ยถึงกับถอนตัวและดันมาถอนตัวในช่วงที่มันกระชั้นชิดแบบนี้ทำไมไม่ถอนตั้งแต่เนิ่นๆจะได้มีเวลาให้กับโค้ชอย่างอิชิอิเนี่ยเรียกวางแผนเพิ่มเติมปรากฏว่าถอนตัวหลังจากการเก็บตัวแค่วันเดียวนะครับทำให้อิชิอิเนี่ยก็เรียกพิชาอุทามาติดทีมแทนครับเรื่องนี้มีข้อถกเถียงกันในโลกอินเทอร์เน็ตเยอะแยะมากมายนะครับมีหลายคนไปยกตัวอย่างเคสของวาตารุเอนโดครับมิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นซึ่งต้องบอกว่าตอนย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็ใช้เวลาพอสมควรครับในการเป็นตัวสำรองเป็นตัวเลือกที่ 2 ที่ 3 ในแผงมิดฟิลด์นะฮะจนกระทั่งเขาเป็นตัวเลือกหลักครับเป็นนักเตะตัวหลักกับลิเวอร์พูลแล้วปรากฏว่าฟอร์มดีต่อเนื่องได้นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนด้วยแต่ว่าเมื่อทีมชาติเรียกตัวเอนโดครับเอนโดก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขาดีใจมากและพร้อมจะลงเล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่นอย่างแน่นอนแล้วก็เห็นใจสโมสรลิเวอร์พูลที่อาจจะเสียเข้าไปแต่ว่าการเล่นทีมชาติคืออันดับหนึ่งนะครับนี่คือหลายคนมองว่าทีมชาติมันต้องใหญ่กว่าสโมสรครับแต่ทำไมการตัดสินใจของเอกนิษฐ์ปัญญาเลือกสโมสรมาก่อนทีมชาติมีหลายคนออกมาวิเคราะห์กันนะครับว่าอุระวะเรดครับเปลี่ยนโค้ชใหม่แล้วก็โค้ชคนนี้เนี่ยต้องการ pre-season เพื่อหาทีมที่มันลงตัวได้รวมถึงครับการขับเคี่ยวในเวทีเจลีกเนี่ยสภาพร่างกายสำคัญมากหลายคนกลัวว่าถ้าบุ๊กไปเล่นทีมชาติเนี่ยแล้วจะกลับมา pre-season ช้าเนี่ยจะร่วมเล่นกับเพื่อนไม่ทันจะทำร่างกายแข็งแกร่งเท่าเพื่อนไม่ทันแล้วก็อาจจะเสียตำแหน่งให้กับโค้ชคนใหม่เพราะว่าโค้ชใหม่เนี่ยได้เลือกนักเตะในดวงใจเขาไปแล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้ถ้าจะมองมุมนี้นะก็บอกว่าเอกนิษฐ์ปัญญาก็ต้องหยิบยื่นแล้วก็หาโอกาสของตัวเองให้ได้ครับในการลงเล่นกับอุระวะทั้งช่วง pre-season แล้วก็เรียกฟอร์มเพื่อจะได้สัญญาถาวรในการไปเล่นที่เจลีกนะครับอายุ 24 ปีครับเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการเป็นนักฟุตบอลเลยเพียงแต่ว่าหลายคนบอกว่านี่ไม่ใช่อุ่นเครื่องนี่ไม่ใช่บอลการกุศลครับนี่คือเอเชียนคัพมีการถ่ายทอดสดไปเรียกว่าแทบจะทั่วเอเชียแล้วก็ทั่วโลกมีทีมงานสโมสรนอกจากเจลีกเนี่ยมีทีมงานสโมสรทั่วเอเชียครับรวมถึงทีมงานจากสโมสรยุโรปด้วยก็จับตาดูทัวร์นาเมนต์นี้ลีกยุโรปอื่นๆเนี่ยปล่อยนักเตะออกมาหมดครับญี่ปุ่นนี่มีนักเตะยุโรปหลายคนก็ปล่อยมาเกาหลีใต้ซูเปอร์สตาร์อย่างซอนเฮืองมินก็ปล่อยมานะครับหรือแม้กระทั่งหลายๆคนเนี่ยก็ออกจากทีมสโมสรเพื่อมาเล่นทีมชาติแล้วก็จะมีทีมงานแมวมองของสโมสรต่างๆเนี่ยคอยจับตาดูอยู่แล้วครับหลายคนบอกว่าเอกนิษฐ์ควรจะเล่นให้กับทีมชาติแล้วถ้าคุณเก่งจริงถ้าคุณฟอร์มดีจริงเนี่ยไม่ใช่แค่อุระวะหรอกครับหลายๆทีมก็เห็นฟอร์มคุณอย่างแน่นอนครับแต่อีกหลายคนก็มองมุมว่าเอกนิษฐ์ปัญญาอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกตัวจริงของอิชิอิดังนั้นเนี่ยเวลาในสนามอาจจะน้อยไปหน่อยการเล่นให้กับอุระวะเรดในช่วง pre-season เนี่ยก็จะได้เห็นฟอร์มเต็ม เต็มๆแล้วก็ได้โชว์ฝีมือโชว์ศักยภาพเต็มๆก็มองว่าทางเลือกนี้เป็นทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วนะครับแต่ถ้าว่ากันถึงความเหมาะสมครับโลกใบนี้ฟุตบอลเนี่ยทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆก็คือฟุตบอลโลกครับรองลงมาคือฟุตบอลชิงแชมป์ทวีปก็คือยูโรแอฟคอนแล้วก็เอเชียนคัพนี่แหละฮะนี่คือทัวร์นาเมนต์อันดับ 2 ของโลกแล้วก็เป็นทัวร์นาเมนต์อันดับ 1 ของทวีปเอเชียครับดังนั้นไทยเราเข้าร่วมทั้งทีเนี่ยแน่นอนว่าเราก็ต้องส่งผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามแล้วก็ไปแข่งขันนะครับหลังจากมีการประกาศเรียกตัวมาครับอิชิอิชุดนี้เนี่ยเสียผู้เล่นตัวหลักไป 2 คนก็คือธีรศิลป์แล้วก็ชนาธิปเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนะครับซึ่งแฟนบอลก็เสียดายแล้วครับแต่การที่ไม่มีชนาธิปหลายคนมองว่าตัวแทนของเจ้าเจเนี่ยก็คือเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์นี่แหละครับเพราะว่าฝีเท้าสไตล์การเล่นแล้วก็โอกาสในการลงสนามเนี่ยน่าจะอยู่ที่เจ้าบุ๊กแล้วรวมถึงประสบการณ์ในการเล่นเจลีกด้วยแต่ปรากฏว่าการตัดสินใจแบบนี้นะครับยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นการตัดสินใจของเจ้าตัวเองหรือว่ามีที่ปรึกษามีใครอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าเนี่ยหมายความว่าเจ้าบุ๊กจะไม่ได้เล่นในเอเชียนคัพแน่นอนนะครับและแน่นอนฮะก็ไม่ได้การันตีตำแหน่งในทีมอุระวะเรดกับเจลีกด้วยต่อให้คุณไป pre-season ดีหรือไม่ดีเนี่ยเรายังไม่รู้นะครับคุณจะได้สัญญากับอุระวะเรดหรือเปล่าเราไม่รู้แต่สิ่งที่เจ้าบุ๊กได้รับไปแล้วก็คือกระแสที่มันติดลบครับแฟนบอลหลายคนออกมาโอ้โหถาโถมวิจารณ์โจมตีอย่างหนักและนี่คือราคาที่เอกนิษฐ์ต้องจ่ายครับถ้าเกิดว่าเอกนิษฐ์เล่นดีครับแน่นอนเสียงชื่นชมมันก็ยังอยู่ฮะแต่เสียงครหาเสียงนินทามันจะอยู่ต่อไปว่าคุณเนี่ยปฏิเสธทีมชาตินะครับคุณเลือกสโมสรให้ใหญ่กว่าทีมชาติต่อให้เล่นดีให้ตายครับก็จะเจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ไปตลอดแน่นอนแต่ถ้ากลับกันครับถ้า pre-season ก็แล้วสัญญาไม่ได้ฟอร์มไม่ดีไม่มีชื่อในอุระวะแล้วต้องกลับมาเล่นที่เมืองไทยหรือย้ายสโมสรเนี่ยแน่นอนครับเสียงวิจารณ์เหล่านั้นมันจะดังขึ้นดังขึ้นและเสียงชื่นชมมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆเพราะนี่คือการตัดสินใจที่เป็นราคาสูงมากนะครับที่จะบุ๊กต้องจ่ายเองนะครับแน่นอนฮะอนาคตเป็นอย่างไรไม่รู้ทีมชาติไทยก็ต้องลุยหน้ากันต่อนะครับวันที่ 16 นี้เจอกับคีร์กิสถานเป็นนัดแรกมีเท่าไหร่ใส่ให้สุดเท่าที่มีนะครับเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเต็มที่กับทีมชาติแน่ๆส่วนเอกนิษฐ์ปัญญาครับในฐานะแฟนบอลชาวไทยก็ต้องบอกว่าก็ต้องอวยพรให้ตัดสินใจเลือกไปแล้วเนี่ยก็ต้องเล่นให้ดีแล้วก็ตั้งใจทำตามเป้าหมายที่วางไว้แต่อย่างที่บอกครับว่าไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีไม่ว่าจะไปแล้วเกิดหรือไปแล้วดับเนี่ยผลตามมามันหนักหน่วงแน่นอนครับแล้วก็เชื่อว่าเอกนิษฐ์จะต้องจำบทเรียนครั้งนี้ไปตลอดชีวิตเขาแน่ๆเพราะว่านี่คือราคาที่บุ๊กต้องจ่ายแบบมหาศาลนะครับแล้วถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้ครับก็ฝากกดติดตามบอลเต็มแม็กทุกช่องทางครับเราก็จะหยิบยกเรื่องราววงการฟุตบอลทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศมาเล่าให้ฟังกันคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ให้กับช่องของบอลเต็มแม็กทุกช่องทางด้วยนะครับ